กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะวันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะงวดที่แล้วแอดให้แนวทางก็คือเด่น 6 และรอง 1 นะคะงวดที่แล้วเด่น 6 ที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้านอยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 6 9 นะคะสรุปในส่วนของเลขเด่นที่แอดให้เข้าแค่นอยเดียวนะคะเรามาดูในส่วนของเลขรอง 1 กันบ้างนะคะงวดที่แล้วแอดให้แนวทางรอง 1 นะคะอันนี้ก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 1 4 นะแล้วก็ยังจะเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวล่าง 1 7 นะคะสรุปแนวทางเลขรอง 1 ก็เข้าไป 2 หน่อยนะคะ FC สำหรับ FC ท่านใดที่ใช้เลขเด่นและเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะงวดที่แล้วกลุ่มเลขเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข 17 นะคะอันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่างของนอยปกตินะคะสรุปตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าแค่นอยปกตินอยเดียวนะคะ FC ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะอย่างที่แอดบอกเสมอนะคะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะและขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขอาจจะมีทั้งถูกและผิดได้นะคะในงวดที่แล้วบางท่านอาจจะได้รับโชคดีบ้างแต่หากท่านใดไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องกังวลค่ะเพราะฮานอยมีโอกาสให้ร่วมสนุกได้ทุกวันนะคะถ้า FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจแอดมาโดยตลอดนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ FC ทุกท่าน ช่วงนี้ต้องรักษาตัวเองให้แข็งแรงนะคะ แอดเป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2568 นะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 8 มีนาคม 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 9 รอง 4 ตัวเจาะ 0 0 2 0 2 8 2 9 3 8 3 9 4 3 4 9 5 0 และ 8 9 ชุด 3 ตัว 0 8 9 4 9 4 4 2 8 และ 1 3 8 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ